สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องประโยชน์ดีมีทุกวัน ช่องที่จะพาเพื่อนๆ ไปรู้เรื่องสนุกๆ รอบตัว วันนี้เรามีหัวข้อที่คนไทยสนใจสุดๆ โดยเฉพาะคนมีรถ หรือกำลังจะออกรถใหม่ ตัวเลขทะเบียนรถกับความหมายตามหลักเศรษฐศาสตร์ไทยจีน ใครที่เชื่อเรื่องตัวเลขต้องห้ามพลาด เพราะตัวเลขแต่ละตัวไม่ได้แค่เป็นตัวเลขธรรมดา แต่มีความหมายและพลังซ่อนอยู่ตามความเชื่อทั้งไทยและจีน จะเป็นอย่างไรไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ทำไมทะเบียนรถถึงสำคัญ เพราะหลายคนเชื่อว่าตัวเลขในทะเบียนรถส่งผลต่อโชคชะตา การเงิน ความปลอดภัย และแม้กระทั่งอารมณ์การขับรถด้วย ในไทยเองก็มีศาสตร์เกี่ยวกับเลข แต่ในจีนก็เชื่อไม่แพ้กันค่ะ และบางความเชื่อก็คล้ายๆกันนะ หนึ่ง ศาสตร์เลขศาสตร์ไทยเกี่ยวกับทะเบียนรถ ในศาสตร์ไทย ตัวเลขจะมีความหมายตามหลักดวงดาว เช่น เลขหนึ่ง ความเป็นผู้นำ ความมั่นใจ เลขสอง ความอ่อนโยน เสน่ห์ แต่ระวังโลเล เลขสาม พลัง ความกล้า มีไฟ ขยันแต่ใจร้อน เลขสี่ การสื่อสาร มีไหวพริบ แต่วุ่นวายบ้าง เลขห้า ความรู้ดี มีเหตุผล สุขุม มั่นคง เลขหก ความรัก ความสุข เงินทอง แต่ใช้เงินเก่ง เลขเจ็ด มุ่งมั่น อดทน แต่เหนื่อยง่าย เลขแปด อำนาจ เงินใหญ่ แต่ก็แรง อารมณ์รุนแรง เลขเก้า มงคลสูงสุด มีโชคลาภ คุ้มครอง ถ้าทะเบียนมีเลขรวมออกมาดี เช่น ห้า หรือ หก จะเชื่อว่าเป็นเลขที่ดี ช่วยให้ชีวิตราบรื่น สอง ศาสตร์เลขศาสตร์จีนเกี่ยวกับทะเบียนรถ ชาวจีนให้ความสำคัญกับเสียงของตัวเลข เมื่ออ่านเป็นภาษาจีน เพราะเสียงไปพ้องกับคำมงคลหรืออัปมงคล เช่น เลขแปด ปา เสียงคล้ายคำว่าร่ำรวย ฟา ถึงเลขที่ดีที่สุด เลขหก หลิ่ว คล้าย ราบรื่น ดังนั้นขับรถปลอดภัย เลขเก้า จิว ยาวนาน มั่นคง เลขสี่ สือ ไม่ค่อยดี เพราะเสียงคล้ายคำว่าตาย สือ ดังนั้นคนจีนไม่ชอบ เลขสอง เออ ดี คู่สมบูรณ์ โชคลาภสองเท่า เพราะแบบนี้เลขแปดกับหกจึงเป็นที่ต้องการมาก ใครมีทะเบียนแบบ แปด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  หรือ หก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  บอกเลยราคาพุ่งสูงมาก สาม การผสมตัวเลขไทยจีนที่ฮิต ห้าเก้าเก้าห้า เลขห้า ความรู้ บวกเก้า มงคลซ้ำ บวกห้าปิดท้าย ทำให้มีความมั่นคง แปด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  รวยไม่หยุด หกหกเก้าเก้า ราบรื่น ยาวนาน ดังนั้น ความรักและเงินทองดี สองสามสองสาม ไทยมองว่าอ่อนโยน มีเสน่ห์ แต่ต้องระวังความโลเล สี่ เลขที่ควรหลีกเลี่ยง ไทย ระวังเลขรวมได้ สิบสาม หรือ สามสิบเอ็ด เพราะมักเชื่อว่าอาจมีอุบัติเหตุหรืออารมณ์ร้อน จีน เลขที่มี สี่ เยอะๆ เช่น สี่ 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 ดังนั้นหลีกเลี่ยงเลยนะคะ เพราะพ้องเสียงคำว่าตาย ห้า เลือกเลขอย่างไรให้ดี เลือกตามความชอบ เพราะจิตวิทยาสำคัญ ถ้าเรารู้สึกดีก็ขับรถมั่นใจ เลือกเลขมงคลที่เหมาะกับอาชีพ เช่น นักธุรกิจ ดังนั้นเลข แปด เยอะๆ คนทำงานศิลป์ ดังนั้นเลข หก หรือ เก้า เช็คผลรวมทะเบียน ดังนั้นให้เลขรวมได้ตัวดี เช่น ห้า หก เก้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เรื่องตัวเลขกับความหมายตามหลักศาสตร์ไทยจีน ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่ แต่ก็ถือว่าเป็นสีสันในชีวิตจริงๆ ใครที่กำลังจะออกรถ ลองเอาหลักนี้ไปเป็นไอเดียก็ได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ ขับขี่ปลอดภัย มีสตินะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันตอนหน้า บ๊ายบาย